การกระทำเหยียบธงชาติ มันเหมือนกับการเหยียบหัวใจคนไทยเลยทีเดียว แล้วก็ยังมองว่าเป็นการเนรคุณ ซึ่งเป็นคำที่คนไทยให้ความหมายค่อนข้างแรง คือการไม่รู้บุญคุณ ในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงไม่รู้บุญคุณนายจ้างหรือโอกาสที่ได้รับในประเทศไทย ดังนั้นการที่กลับมาขอโทษ ตอนที่ตัวเองเดือดร้อนแล้วเนี่ย มันก็เลยถูกตั้งคำถามเรื่องความจริงใจอย่างมาก ถึงขั้นมีการใช้สำนวนเปรียบเทียบว่าเหมือนพวกลิ้นสองแฉก คือพูดอย่างทำอย่าง หรือเหมือนการตบหัวและลูบหลัง ซึ่งก็คือทำร้ายไปแล้วแล้วค่อยมาทำดีปลอบใจทีหลังนะครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงอยู่เลยค่ะ เกี่ยวกับหญิงสาวชาวกัมพูชาคนหนึ่งคือเรื่องมันเริ่มจากมีคลิปวิดีโอที่เป็นประเด็นมากๆ จนเธอถูกส่งตัวกลับประเทศไป แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็มีคลิปใหม่ออกมาอีก เป็นภาพเธอร้องไห้ ขอโทษคนไทย แล้วก็ขอโอกาสกลับมาทำงานที่นี่อีกครั้งค่ะ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากการวิเคราะห์ แล้วก็มุมมองที่ นำเสนอในคลิปวิดีโอแหล่งข้อมูลหนึ่งนะคะ ที่เขาให้ภาพรวมเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างละเอียดเลย เราจะมาลองแกะรอยกันดูค่ะว่า เรื่องราวมันเป็นมายังไง มีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วมันสะท้อนอะไรให้เราคิดต่อได้บ้างค่ะ
ครับ เรื่องนี้ต้องบอกว่ามีหลายมิติจริง ๆ ครับ ตั้งแต่การกระทำตอนแรกเลย ที่มันไปก่อให้เกิดความรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก แล้วก็ผลกระทบที่ตามมาอย่างรวดเร็ว จนมาถึง การแสดงความเสียใจหรือสำนึกผิดในภายหลัง เราก็จะมาพิจารณาจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยแหละครับ เพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์ แล้วก็มุมมองต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้กันครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของเรื่องนี้ก็คือมีหญิงสาวชาวกัมพูชา ในข้อมูลที่ศึกษามาเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมี2คนนะคะ แต่ว่าเรื่องราวจะเน้นไปที่คนหนึ่งเป็นหลัก เธอทำงานอยู่ในไทยนี่แหละค่ะ คาดว่าน่าจะในแวดวงก่อสร้าง แล้วก็ได้ทำคอนเทนต์ที่เป็น ชนวนเหตุขึ้นมา ก็คือการเหยียบธงชาติไทยนะคะ
ใช่ครับ การกระทำแบบนั้นคือในสายตาคนไทยส่วนใหญ่นะครับ มันถือเป็นการไม่ให้เกียรติอย่างรุนแรงเลย ต่อสัญลักษณ์ของชาติ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก ก็เลยสร้างความไม่พอใจอย่างหนักเลยครับในสังคมไทยตอนนั้น แล้วก็นำไปสู่การดำเนินการอย่างรวดเร็วอย่างที่เราเห็นกัน
ค่ะ แล้วผลที่ตามมาก็คือ หลังจากคลิปนั้นเผยแพร่ออกไป ก็กลายเป็นข่าวใหญ่โตอยู่หลายวันเลย สุดท้ายในหญิงสาวคนนี้ หรืออาจจะรวมถึงอีกคนที่เกี่ยวข้องด้วย ก็ถูกทางการไทยส่งตัวกลับประเทศกัมพูชาไป
ครับ การส่งตัวกลับนี่ถือเป็นมาตรการที่ชัดเจนมากนะครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าทางการไทยมองว่าการกระทำนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างร้ายแรง แล้วก็เป็นการยุติการทำงานในประเทศไทยของเธอไปโดยปริยายทันทีเลยครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็เป็นผลมาจากการกระทำของเธอเองนั่นแหละครับ
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ล่าสุดนี้เองค่ะ มีคลิปใหม่ของเธอออกมา ในคลิปนี้คือเห็นเธอร้องไห้หนักมากเลย มีการตบหน้าตัวเองด้วยนะคะ เหมือนแสดงความเสียใจอย่างรุนแรง แล้วก็พูดประมาณว่าที่ทำไปมันผิดไปแล้วทำไปเพราะขาดสติค่ะ แล้วจุดสำคัญเลยคือ เธอกล่าวขอโทษคนไทย พร้อมกับคำร้องขอที่ดูเหมือนจะสำคัญกับเธอมากๆตอนนี้ก็คือ ขอโอกาสกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยอีกครั้ง เหตุผลก็เพราะว่าพอกลับไปแล้วชีวิตลำบากมาก ไม่มีงานทำในข้อมูลที่เราดูมานี่ถึงกับใช้คำว่ากำลังอดตุยเลยทีเดียวค่ะ คือลำบากมากๆ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ คือมันเป็นการแสดงความสำนึกผิดหรือความเสียใจที่เกิดขึ้นหลังจากที่ต้องไปเผชิญกับความยากลำบากทางเศรษฐกิจจริงๆเพราะกลับไปประเทศตัวเองแล้ว ในมุมมองจากแหล่งข้อมูลที่เราพิจารณามานะครับ มันก็เลยทำให้เกิดคำถามตามมาเหมือนกันว่าความจริงใจของคำขอโทษนั้น มันมาจากความรู้สึกผิดจริง ๆ หรือว่าเป็นเพราะสถานการณ์มันบีบคั้นให้ต้องทำแบบนั้น
นั่นสิคะ น่าคิดเหมือนกัน ในข้อมูลที่เราดูมาเขาก็มีการตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจนะคะว่า การกระทำครั้งแรกของเธอตอนที่เหยียบธงชาติ อาจจะไม่ได้มาจากความไม่รู้หรือว่าคึกคะนองอย่างเดียว แต่อาจจะมีแรงจูงใจอื่นซ่อนอยู่ เช่น แบบว่าต้องการสร้างกระแส เอาใจคนในประเทศตัวเองหรือเปล่า หรืออาจจะถึงขั้นอยากเป็นฮีโร่ในสายตาชาวกัมพูชาบางกลุ่ม อะไรทำนองนั้นนะคะ
ครับมีข้อสังเกตเพิ่มเติมในเนื้อหาด้วยครับว่าในสังคมออนไลน์บางส่วนของกัมพูชาเนี่ยการแสดงท่าทีที่ ท้าทายต่อไทย อาจจะถูกมองว่าเป็นการกระทำที่กล้าหาญก็ได้ ซึ่งไอ้ความคิดแบบนี้แหละครับอาจจะเป็นแรงผลักดันให้บางคนเลือกแสดงออกแบบนั้น โดยอาจจะลืมคิดไปหรือมองข้ามไปว่าตัวเองก็ยังต้องพึ่งพาการทำงานในไทยเพื่อเลี้ยงชีพอยู่
อืม เหมือนมันมีความขัดแย้งในตัวเองอยู่นะคะ ด้านหนึ่งอาจจะอยากทำคอนเทนต์เอาใจคนบ้านตัวเอง แต่จริงๆ ก็ยังต้องทำงานหาเงินที่ไทยอยู่ ตรงนี้ในข้อมูลมีอธิบายอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เนื้อหาเขาชี้ให้เห็นความแตกต่างทางเศรษฐกิจที่ค่อนข้างชัดเจนครับ คือตอนที่ทำงานในไทยเนี่ย มีการประมาณการว่าหญิงสาวคนนี้น่าจะมีรายได้ราวๆหลักหมื่นบาท ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับแรงงาน แต่พอกลับไปกัมพูชาปุ๊บ กลับไม่มีงานทำ ตรงนี้มันก็สะท้อนปัญหาเรื่องโอกาส หรือโครงสร้างการจ้างงานในประเทศของเธอเองครับ ครับ นอกจากนั้นเนี่ยแหล่งข้อมูลยังมีการตั้งข้อสังเกตไปถึง การสื่อสารของผู้นำกัมพูชาในขณะนั้น คือสมเด็จฮุนเซน ที่อาจจะมีการสื่อสารบางอย่างที่ทำให้แรงงานเข้าใจไปว่า มีงานรองรับเพียงพอในประเทศนะ กลับมาได้เลยอะไรแบบนี้ ซึ่งผู้ให้ข้อมูลในคลิปนั้นมองว่ามันอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงทั้งหมด เพราะว่าพื้นฐานอุตสาหกรรมหรือโรงงานในกัมพูชาก็อาจจะยังไม่ได้มีมากเท่ากับในประเทศไทย โอกาสหางานมันก็เลยอาจจะจำกัดกว่าเป็นจริงครับ
พอฟังแบบนี้แล้วก็น่าคิดตามเลยนะคะว่า ตอนที่ยังมีกินมีใช้สบายอยู่ในไทย ก็อาจจะลืมตัวไปหรือประมาทไปหน่อย แต่พอต้องกลับไปเจอกับความลำบากจริง ๆ ขึ้นมา ก็เลยนึกถึงโอกาสในไทยอีกครั้ง ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญ ที่ในเนื้อหาที่เราศึกษามาเขาทิ้งไว้ให้คิดต่อเหมือนกันค่ะ คือเมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้แล้ว คนไทยจะรู้สึกยังไง จะยังโกรธอยู่ไหม หรือว่าพร้อมจะให้อภัยหรือเปล่า
ครับ มุมมองที่นำเสนอในเนื้อหาที่เราได้ศึกษามาเนี่ยค่อนข้างสะท้อนความรู้สึกที่รุนแรงพอสมควรนะครับ มีการเปรียบเทียบว่าการกระทำเหยียบธงชาติ มันเหมือนกับการเหยียบหัวใจคนไทยเลยทีเดียว แล้วก็ยังมองว่าเป็นการเนรคุณ ซึ่งเป็นคำที่คนไทยให้ความหมายค่อนข้างแรง คือการไม่รู้บุญคุณ ในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงไม่รู้บุญคุณนายจ้างหรือโอกาสที่ได้รับในประเทศไทย ดังนั้นการที่กลับมาขอโทษ ตอนที่ตัวเองเดือดร้อนแล้วเนี่ย มันก็เลยถูกตั้งคำถามเรื่องความจริงใจอย่างมาก ถึงขั้นมีการใช้สำนวนเปรียบเทียบว่าเหมือนพวกลิ้นสองแฉก คือพูดอย่างทำอย่าง หรือเหมือนการตบหัวและลูบหลัง ซึ่งก็คือทำร้ายไปแล้วแล้วค่อยมาทำดีปลอบใจทีหลังนะครับ
ใช่ค่ะ ผู้ให้ความเห็นในเนื้อหานั้นเขาก็แสดงความคิดเห็นส่วนตัวค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะว่า ถ้าเป็นคนไทยก็คงยากที่จะให้โอกาสอีกครั้ง แล้วก็อาจจะแนะนำว่าให้ลองไปหางานที่ประเทศอื่นแทนดีกว่าไหม เช่น มาเลเซียหรือจีนอะไรแบบนี้ เพราะเขาเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่คงรู้สึกไม่สบายใจ ที่จะต้อนรับคนที่มีพฤติกรรมที่ถูกมองว่าเนรคุณแบบนี้กลับเข้ามาทำงานอีก
ครับซึ่งมุมมองแบบนี้มันก็สะท้อนถึงความรู้สึกเจ็บปวด แล้วก็ความไม่ไว้วางใจที่มันฝังใจมาจากการกระทำครั้งแรกนั่นแหละครับ ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับในแง่ของความรู้สึก
มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ ที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงในเนื้อหาเพื่อจะชี้แจงความเข้าใจผิดบางอย่างที่อาจจะมีอยู่ คือเรื่องที่บางครั้งชาวกัมพูชาบางส่วนอาจจะมองว่าคนไทยเลือกงาน หรือว่าขี้เกียจไม่ค่อยสู้งานหนักเท่าไหร่
อ่าครับ ในประเด็นนี้เนื้อหาเขาได้อธิบายไว้นะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องความเกียจคร้านหรอก แต่มันเป็นเพราะโครงสร้างทางสังคม แล้วก็โอกาสทางการศึกษาที่แตกต่างกัน คือคนไทยจำนวนมากในปัจจุบัน มีการศึกษาสูงขึ้น มีทักษะเฉพาะทางมากขึ้น ก็เลยทำให้มีทางเลือกในอาชีพที่หลากหลายกว่า ไม่จำเป็นต้องทำงานใช้แรงงานหนักเพียงอย่างเดียวเหมือนกับแรงงานข้ามชาติบางกลุ่ม อันนี้มันเป็นเรื่องของวุฒิการศึกษา โอกาสในตลาดแรงงานมากกว่า ไม่ใช่เรื่องความขี้เกียจ
นี่ก็เป็นภาพรวมของเรื่องราวแล้วก็มุมมองต่างๆ ที่เราได้กลั่นกรองมาจากเนื้อหาที่ได้ศึกษากันมานะคะ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นประเด็นรุนแรง สู่การถูกส่งตัวกลับประเทศ แล้วก็การเผชิญความยากลำบาก และท้ายที่สุดก็คือคลิปคำขอโทษ ที่มาพร้อมกับความหวังว่าจะได้กลับมาทำงานในไทยอีกครั้ง
ครับ เป็นกรณีศึกษาที่ซับซ้อนแล้วก็กระตุ้นให้เกิดคำถามในหลาย ๆ ด้านเลยนะครับ ทั้งในมิติความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความรู้สึกอ่อนไหวเกี่ยวกับสัญลักษณ์ประจำชาติ ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ การย้ายถิ่นฐานของแรงงาน และที่สำคัญเลยคือประเด็นเรื่องการให้อภัย กับความไว้วางใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนทางความรู้สึกมาก ๆ ครับ
ใช่ค่ะ ผู้ให้ข้อมูลในคลิปเองเขาก็ทิ้งคำถามชวนคิดไว้นะคะว่าพอเห็นสภาพของหญิงสาวคนนี้ในคลิปล่าสุดแล้วเนี่ย จะรู้สึกสมน้ำหน้ากับผลของการกระทำของเธอ หรือว่าจะรู้สึกสงสารในชะตากรรมที่เธอกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ และผู้ฟังที่ติดตามอยู่ตอนนี้ล่ะคะ มีมุมมองต่อเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง